พบกับเมนูพิเศษของเราค่ะเพื่อนๆวันนี้ ขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเป็นอาหารเหนือนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบที่เราจะเริ่มทำ ส่วนของที่เราจะเอามากินกับแกล้มหรืออะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ กระดูกซี่โครง ขาไก่ หมูสับ แล้วก็เลือดไก่นะคะ อันนี้จะขาดไม่ได้เลยคือมะเขือเทศ เรามีทั้งมะเขือส้มแล้วก็มะเขือเทศ แบบนี้นะคะ มะเขือเทศเล็กๆ ขนมเส้นหรือขนมจีนน้ำเงี้ยวจะขาดไม่ได้คือดอกงิ้วนะคะเพื่อนๆ ดอกงิ้วแห้งเราจะเอามาแช่น้ำก่อนที่จะเอาใส่หม้อแกงลงไปนะคะ รอรับชมกันได้นะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำสะอาดใส่หม้อลงไป ต้มกระดูก แล้วก็ต้มขาไก่ ปิดฝาไว้ค่ะ เดี๋ยวให้กระดูกกับขาไก่เปื่อยแล้ว เราค่อยมาทำผัดน้ำพริกที่จะเอามาใส่กับน้ำเงี้ยวเรานะคะ ระหว่างที่เราต้มกระดูกกับขาไก่นะคะ เราก็จะใส่ดอกงิ้วลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ดอกงิ้วเราจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราขอใส่ก่อน เพราะว่าระหว่างที่ต้มไป ดอกงิ้วเราจะได้เปื่อย นี่เลยค่ะเพื่อนๆ หม้อใหญ่มาก เมื่อกี้เราตักฟองออกไปแล้วทีหนึ่งนะ ก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม โขลกกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้กระเทียมเราจะเจียวเองนะคะ ไม่ได้ซื้อกระเทียมสำเร็จ โขลกเองเจียวเองหอมๆ โขลกกระเทียมเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ไปเจียวกระเทียมกันค่ะ มาเจียวกระเทียมกันจ้า ใส่กระเทียมที่เราโขลกเมื่อกี้ลงไป เจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อย เหลืองกรอบ หอมๆ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ ใช้กระทะเดิมที่เจียวกระเทียมเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกแกงเราจะใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ ผัดพริกแกงให้หอม เดี๋ยวเราจะเอาหมูสับลงไปผัดด้วยนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน ใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ กระทะเราจะเล็กไปอีกไหม ผัดหมูให้เข้ากับพริกแกงของเรานะคะ ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะไปเทใส่หม้อเลยค่ะ เทที่เราผัดใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ เราก็ยกขึ้นไปตั้งไฟเหมือนเดิม แล้วค่อยมาปรุงกันตอนหลังนะคะเพื่อนๆ ใส่ผงปรุงรสลงต่างๆลงไปนะคะ มีเกลือผงชูรส รสดี น้ำตาล ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดหม้อไว้ เพิ่มความหอมด้วยรากผักชีค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปแล้วจะหอมๆนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เลือดไก่ลงไปเลยค่ะ ที่เราหั่นไว้ นี่เลย น่าทานหรือยังคะ มะเขือเทศยังไม่ได้ลงนะคะ สุดท้ายและท้ายสุด มะเขือเทศ ครบเซตแล้วนะคะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟ เตรียมขนมจีนไว้เลยนะคะ